ดูน้องตำรวจคนนี้ขับรถไม่ติดแผ่นป้ายเสียภาษีโอ้ได้ไม่ติดแผ่นป้าย ทะเบียน เป็นเพราะอะไรเนี่ยอยู่หน้าสน.รัตนาธิเบศร์นั่นนี่ มีไหมป้ายเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าอยู่สน.ไหน เนี่ยครับนี่อยู่นี่นะ <coughs> สน.รัตนาธิเบศร์ น้องเป็นตำรวจทำไมถึงขับรถอย่างนี้ได้ น้อง หนึ่งกระจกก็ไม่มี
รถล้มมาพี่เพิ่งไปเอามา
นี่ก็ไม่มี น้องประจำอยู่สน.รัตนาธิเบศร์ใช่ไหมเดี๋ยวผมพบผู้กำกับนั่นน่ะผมจะมาพบผู้กำกับครับ นี่ครับสน.รัตนาธิเบศร์นะครับนี่ ทะเบียนก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเขาทำอย่างนี้ได้ด้วยหรือตำรวจ ครับ ก็ทำอย่างนี้ได้ด้วยหรือครับ ให้ลูกน้องทำแบบนี้ได้ด้วยหรือสน.รัตนาธิเบศร์ครับ นี่ครับ ให้ใช้รถแบบนี้เหรอฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจ หรือว่ายังไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ นี่สน.รัตนาธิเบศร์ รหัสหมวกก็ยังไม่มีเลยมันเป็นเพราะอะไร เป็นจราจรนะรหัสหมวกก็ยังไม่มีอะไรก็ไม่มี เป็นเพราะอะไรสน.รัตนาธิเบศร์ ครับ เนี่ยผมคอยพบผู้กำกับอยู่เนี่ย เรื่องรถนี่แหละครับ เรื่องรถที่ ไอ้มีไฟแวบๆแบบนี้แหละ แล้ว <coughs> ว่า ผมเคยมาโทรมาที่สน.รัตนาธิเบศร์ เสร็จแล้ว ไอ้ป้ายไม่มีป้ายแบบนี้แหละ ก็เอาป้ายจากที่อื่นมาใส่เป็นป้ายสีขาว ถ้าป้ายสีขาว มันก็ต้องมีเสียภาษีใช่ไหม ผมเข้าใจถูกไหมพี่น้อง มันต้องมีป้ายเสียภาษี แต่นี้ไม่มีป้ายเสียภาษีหมายความว่าอย่างไร ก็เลยผมก็ ทำหนังสือมาทวงถาม แล้วผมก็อยู่ยืนอยู่ก็เห็นน้องเขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มา ไม่มีแผ่นป้าย ไม่มีกระจก เฮ้ย อย่างนี้ทำได้ด้วยหรือ ถ้าไม่มีป้าย ไม่มีกระจก คุณก็ต้องเอาขึ้นรถ 20 มาสิ คุณมาขับขี่โชว์ประชาชนอย่างนี้ไม่ได้ ครับ สวัสดีครับ ทุกๆ คน คุณจะมาโชว์แบบนี้เหรอ เนี่ยครับ สน.รัตนทิเบศรครับ คุณเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ แต่ไฉนล่ะ ถึงขับรถแบบนี้มาทำแบบนี้ครับ มันเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะอะไรครับ อ่ะ เดี๋ยวคุยกันกับสารวัตรกับผู้กำกับ